สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ มาแจ้งยอดหัก ฌกส.อสม เดือนกุมภาพันธ์ 2569 ครับ ก็จะหักวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ครับซึ่งวันที่ 13 กุมภาพันธ์ก็เป็นวันโอนเงินค่าป่วยการ 2,000 บาทให้กับพี่น้องอสมครับ โอนเข้าบัญชีธกสนะครับใครที่เป็นสมาชิกฌกส.อสมก็จะโดนหักเงินจากบัญชี หัก ฌกส.อสมหักวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 69 477 บาท 36 สตางค์เพื่อไปช่วยผู้เสียชีวิต 1,326 รายนะครับ การหักรอบนี้ หัก 36 สตางค์ต่อการช่วยผู้เสียชีวิต 1 รายนะครับ ปัจจุบันนะครับ มีสมาชิก 1,492,535 คนวันที่ 13 กุมภาพันธ์ก็จะหักคนละ 477.36 นี่แหละครับ หักจาก 1,492,535 คนนี่นะครับถ้าหักได้ครบทุกรายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ เขาก็จะนำเงินที่หักได้ ทั้งหมด แล้วก็หัก 1% ไว้เป็นค่าใช้จ่ายของสมาคมก่อนหลังจากนั้นก็โอนให้ทายาท โอนให้ทายาทนะครับถ้า หักได้ครบทุกรายนะครับ จะโอนให้ทายาทครั้งเดียวไปเลย 531,939 บาท 47 สตางค์นะครับโดยจะโอนเงินสงเคราะห์ให้ทายาทหลังวันที่ 13 หลังวันหัก ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับแต่ช้าสุดจะไม่เกิน 25 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับอันนี้ ถ้าหากว่า หักได้ครบทุกรายก็จะโอนครั้งเดียวจบไปเลย แต่ที่ผ่านมายังไม่เคยมีเดือนไหนหักได้ครบทุกรายนะครับ เดือนนี้ก็คาดว่าจะหักได้ไม่ครบทุกราย ถ้าหักได้ไม่ครบทุกรายเขาก็จะโอนเท่าที่หักได้ครับหักได้วันที่ 13 กุมภาพันธ์เท่าไหร่ เขาก็จะโอนเท่าที่หักได้ก่อนโอนประมาณ 1 สัปดาห์หลังวันหัก ก็จะโอนให้ทายาทไปก่อนส่วนที่เหลือจะตามหักจากสมาชิกในเดือนต่อๆไปและตั้งเป้าว่าจะโอนให้กับทายาทผู้เสียชีวิตอีกภายใน 90 วันนับจากวันโอนครั้งแรกอันนี้ก็คือเรื่องราวของการหัก ฌกส.อสมเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ที่จะหักวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ครับ ก็นำข่าวมาบอกพี่น้องอสมไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ